จะมาเป็นคำพยานเรื่องพระเจ้าทรงรักษาไปหาหมอมาหลายหมอแต่ การวินิจฉัยเป็นอีกโรคหนึ่งแต่สิ่งที่เราเป็นอีกอันหนึ่งโดยพระคุณพระเจ้านะคะ ที่เราได้สารภาพบาปที่ เราแตะต้องสิทธิอำนาจจากการเจ็บปวดนี้รู้เลยว่าเป็นเพราะเราแตะต้องสิทธิอำนาจพี่น้อง เรื่องนี้สำคัญมากนะคะสิทธิอำนาจในทุกระดับเลย แม้แต่รปภ.ในที่ทำงานเราก็ตามนะคะก็ พออาจารย์มาฟื้นฟูเมื่อเดือนมิถุนา ก็ ขอบคุณพระเจ้าได้ไปหาหมออีกครั้งหนึ่งไปเช็คเอาท์ว่าเราเป็นอะไรกันแน่ ก็ ทีนี้ถูกโรค เราก็ได้รับยาแล้วก็ฟื้นฟูขึ้นมาเหมือนอย่างที่พี่น้องเห็นทุกวันนี้ณวันนี้นะคะหายแล้วค่ะ